แล้วพี่ลากหนูมาข้างนอกทำไมหนูจะเคลียร์เขา พี่ไม่ลากมาเขามาลากเขามาดิ มาลากเขามา
กลับไปยัง
ยังไม่กลับค่ะไม่กลับค่ะไม่กลับค่ะ
เขากลับไปแล้ว เอางี้ถ้ามีเรื่องฟังนะ
ไม่มาแล้วไม่มาแล้วเอาออกเลยออกเลยมาได้แจ้งตำรวจได้เลย
ถ้ามีเรื่องพี่
จากกรณีดราม่าบาสตี้เน็ตไอดอลชื่อดังออกมาโวยแหลก หลังไปเที่ยวผับดังแล้วโดนชายปริศนาอ้างว่าเป็นคนใหญ่คนโตชี้หน้าด่า มึงเป็นใครจึงมีปากเสียงกัน จากนั้นตนก็ถูกการ์ดของร้านลากออกมานอกร้านไปดูเหตุการณ์กันเลยค่ะ
มาข้างนอกทำไมหนูจะเคลียร์เขา พี่ไม่ลากมาเขามาลากเขามาดิ มาลากเขามา
กลับไปยัง
ยังไม่กลับค่ะไม่กลับค่ะไม่กลับค่ะ
เขากลับไปแล้ว
หนึ่งสองสามห้าคนนะคะที่มารู้ค่ะแต่ว่าลากหนูออกมาข้างนอกคนเดียว
เอางี้ถ้ามีเรื่องฟังนะ
ไม่มาแล้วไม่มาแล้วเอาออกเลยออกเลยมาได้แจ้งตำรวจได้เลยค่ะได้ค่ะ
ถ้ามีเรื่องพี่
มึงเป็นคนลากกูออกมากาดลากกูออกมาแล้วกูไม่รู้เป็นใครแล้วกูโดนหาเรื่อง งงปะ กูไม่ได้ผิดเลยนะเขาถามว่า มึงเป็นใครเอ้าแล้วกูเป็นใครกูจะรู้ปะแล้วมึงเป็นใครอ่ะมึงใหญ่มาจากไหนมันก็มาเที่ยวผับเหมือนกันเที่ยวรูซีรีส์ซิกเหมือนกันปะ ถูกปะล่ะ ไม่ได้ไม่เรื่องตบตีแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องต่อยค่ะ แต่ว่าหนูโดนด่าว่าหนูว่ามึงเป็นใครแล้วจะมารู้ปะกาดบอกว่าเขากลับไปแล้วเอ้าแล้วทำไมไม่พากูเข้าไปมึงลากออกมาแล้วไม่ไม่พากูเข้าไปอ่ะ แล้วพี่ลากหนูมาข้างนอกทำไมหนูจะเคลียร์เขา พี่ไม่ลากมาเขามาลากเขามาดิ มาลากเขามา
กลับไปยัง
ยังไม่กลับค่ะไม่กลับค่ะไม่กลับค่ะ
เขากลับไปแล้ว
หนึ่งสองสามห้าคนนะคะที่มารู้ค่ะแต่ว่าลากหนูออกมาข้างนอกคนเดียว
เอางี้ถ้ามีเรื่องฟังนะ
ไม่มาแล้วไม่มาแล้วเอาออกเลยออกเลยมาได้แจ้งตำรวจได้เลยค่ะได้ค่ะ
ถ้ามีเรื่องพี่
มึงเป็นคนลากกูออกมากาดลากกูออกมาแล้วกูไม่รู้เป็นใครแล้วกูโดนหาเรื่อง งงปะ กูไม่ได้ผิดเลยนะเขาถามว่า มึงเป็นใครเอ้าแล้วกูเป็นใครกูจะรู้ปะแล้วมึงเป็นใครอ่ะมึงใหญ่มาจากไหนมันก็มาเที่ยวผับเหมือนกันมาเที่ยวรูซีรีส์ซิกเหมือนกันปะ ถูกปะล่ะ ไม่ได้ไม่เรื่องตบตีแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องต่อยค่ะ แต่ว่าหนูโดนด่าว่าหนูว่ามึงเป็นใครแล้วจะมารู้ปะกาดบอกว่าเขากลับไปแล้วเอ้าแล้วทำไมไม่พากูเข้าไปมึงลากออกมาแล้วไม่ไม่พากูเข้าไปอ่ะ
ซึ่งบาร์ตี้ก็ได้ออกมาอธิบายเหตุการณ์ฝั่งของตนเองนะคะว่าเรื่องราวเป็นยังไง อยากให้ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน และต้องการคำขอโทษเพียงเท่านั้น
หนูก็ได้ไปเที่ยวคลับแห่งหนึ่งค่ะแถว อาร์ ซี เอ ค่ะหนูรู้สึกว่าหนูได้รับสองมาตรฐานใช่ค่ะกาดก็แบบชี้หน้าอย่างนี้เลยนะว่าแบบถ้าน้องมีเรื่องเนี่ยเชิญออกไปข้างนอกนะครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่หนูอ่ะไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนแล้วก็หนูได้ยืนเฉยๆเลยแล้วก็มีผู้ชายเดินเข้ามาเลยค่ะเข้ามาหาเรื่องเลยว่าแบบมึงเป็นใครมึงเป็นใครประมาณ สองถึงสาม รอบค่ะด้วยความที่บาร์ตี้นะคะเกิดบันดาลโทสะ ก็เลยถามกลับไปเหมือนกันว่าแล้วมึงอ่ะเป็นใคร หนูจะเข้าไปขอเคลียร์ค่ะกาดก็ให้ออกมาเคลียร์ข้างนอกเชิญออกมาข้างนอกนะคะเดินตามมาข้างนอก แล้วก็กาดเนี่ยได้ไปเคลียร์กับเขา เขาบอกว่าเขาเป็น อธิบดีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะ หลังจากที่กาดให้หนูนะคะออกมาเคลียร์ข้างนอกกาดเนี่ยได้ไปคุยกับเขานะคะสุดท้ายแล้วประมาณห้านาทีอะค่ะกาดบอกว่าเขากลับบ้านไปแล้วแต่หนูได้ยืนรออยู่ข้างนอกโดยที่ไม่มีคำขอโทษจากเขาเลยแค่อยากจะบอกว่าไม่อยากให้ปฏิบัติสองมาตรฐานค่ะ ไม่ว่าชนชาติไหนเพศไหนอะไรก็แล้วแต่นะคะ อยากให้ปฏิบัติเท่ากันหนูไม่รู้ว่ากฎของทางร้านเป็นยังไงนะคะแต่ต้องเข้าใจเหตุผลของแต่ละบุคคลด้วย หนูมาเที่ยวคลับนะคะหนูมาดื่มค่ะ คลับคือสถานที่ดื่มนะไม่ว่าคุณจะมียศ อะไรก็แล้วแต่คือเรามาเที่ยวคลับเนี่ยเราตั้งใจที่จะมาดื่มเราไม่ได้มาดื่มกาแฟนะคะไม่ได้มาดื่มนม มาเที่ยวคลับเรามาดื่มเหล้าเรามาแดนเรามาเต้นถูกต้องไหมคะแล้วก็มาเที่ยวคลับคลับเนี่ยไม่ใช่สนามมวย
อืม
คลับคือสถานที่ที่เราจะต้องมาแดนและต้องมาเต้นหรือว่ามาทักทายเพื่อนๆ คือการปาร์ตี้ถูกต้องไหมคะไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่หนูไม่รู้ แต่แค่อยากให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพมากกว่าการที่เป็นผู้ใหญ่อะค่ะการที่มีถ้อยคำสุภาพต่อบุคคลอื่นๆเนี่ยให้มันดูน่าเคารพน่าจะดีกว่า
ตอนนี้อยากคุยอยากเคลียร์ยังไงกับเขาบ้าง
แค่อยากต้องการคำขอโทษค่ะแค่นั้นเลย
ซึ่งหลังจากที่เหตุการณ์นี้เผยแพร่ออกไปนะคะ ก็มีคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก บางก็บอกว่าร้านขึ้นชื่อเรื่องแบบนี้มานานแล้ว เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ต้องรอฟังความทั้งสองฝ่ายค่ะ
แล้วพี่ลากหนูมาข้างนอกทำไมหนูจะเคลียร์เขา พี่ไม่ลากมาเขามาลากเขามาดิ มาลากเขามา
กลับไปยัง
ยังไม่กลับค่ะไม่กลับค่ะไม่กลับค่ะ
เขากลับไปแล้ว เอางี้ถ้ามีเรื่องฟังนะ
ไม่มาแล้วไม่มาแล้วเอาออกเลยออกเลยมา
ถ้ามีเรื่อง